ราคาทองร่วง 550 บาท จับตาเจรจาการค้าสหรัฐและจีน สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำ 96.5% เปิดตลาดเช้าวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ปรับตัวลดลง 550 บาท ตามราคาทองโลก เวลา 9 นาฬิกา 5 นาที ทองคำแท่งรับซื้อบาททองคำละ 63,050 บาท ขายออก 63,150 บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาททองคำละ 61,792 บาท ขายออก 63,950 บาท ฮั่วเซ่งเฮงโกลฟิวเจอร์สระบุในบทวิเคราะห์ว่า ราคาทองปรับลดลง 3.28% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากขึ้นติดต่อกัน 9 สัปดาห์ สาเหตุหลักมาจากนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลสงครามการค้าสหรัฐและจีน หลังการเจรจาล่าสุดที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ทั่วโลกจับตาการพบปะระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ และประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในการประชุมสุดยอดเอเปกที่เกาหลีใต้วันที่ 31 ตุลาคมนี้ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์การค้าระหว่างสองมหาอำนาจ สำหรับแนวโน้มราคาทองในสัปดาห์นี้ คาดว่าจะผันผวน แต่แนวโน้มหลักยังเป็นขาขึ้น แนะนำนักลงทุนทยอยสะสมเมื่อราคาลงใกล้บริเวณ 62,700 บาท